สวัสดีครับเพื่อนรักไม้ใน YouTube ทุกท่านครับ ตอนนี้ก็ พาเพื่อนๆมาที่โรงงานต้นสักเฟอร์นิเจอร์ครับ มาดูช่างอเนกกับช่างหยัดทำตู้สี่เหลี่ยมสองตอนครับ ตู้สี่เหลี่ยมสองตอนก็จะมีขนาดอยู่ที่ห้าสิบห้าครับ ความสูงก็ สองเมตรสิบครับ ความกว้างสองเมตรครับเพื่อนๆ กำลังถึงขั้นตอนในการทำปรับบานตู้ครับ ส่วนช่างหยัดนี่ก็กำลังติดข้อมะขามครับ วิธีการทำครับช่วยกันทำครับก็จะเร็วขึ้นครับ ลักษณะของตู้ครับเป็นตู้สองตอนครับ ข้างด้านล่างทึบครับ ทึบลูกฟักครับ ด้านบนเป็นบานกระจกครับ ด้านหลังก็หลังเรียบครับนะครับ ไม้แผ่นเรียบครับ สวยงามครับ ไม้สักจากองค์การอุตสาหกรรมป่าไม้ครับ ไม้ถูกต้องตามกฎหมายครับเพื่อนๆนี่ครับวิธีการทำครับ เก็บภาพถ่ายคลิปมาให้เพื่อนๆได้ดูกันวิธีการปรับบานตู้ครับ ขอบคุณที่ชมครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับ สวัสดีครับ